เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง ที่คุณอาจไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง วันนี้ลองมาดูความลับเหล่านี้กันครับ สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะ สิ่งต่างๆทำงานยังไง นั่นแหละครับที่เราจะมาดูกันวันนี้ นี่คือการถอนฟันคุดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีนัดหมอไว้ลองดูภาพเหล่านี้เขาจะเริ่มแงะ หลังจากนั้นถ้าฟันมันนอนมาเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีที่ค่อยๆแซะมันออกมาแต่ว่าอาจจะดูน่ากลัว แต่ถ้าฉีดยาชาแล้ว เจ็บสุดก็แค่ฉีดยาชาแค่นั้นเองครับ อยู่กับเรื่องฟันเหมือนเดิม นี่คือฟันที่ติดเชื้อนะครับ ฟันผุ ใครชอบกินขนมเยอะๆเนี่ยระวัง เขาจะดึงออกมาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเชื้ออยู่ด้านใต้ หมอก็จะเช็คดูว่า เอ๊ะ เชื้อมันอาจจะลามได้หรือเปล่า เขาจะใส่ยาลงไปครับฟรึบให้อัดเต็มในช่วงด้านล่างเหงือก เหงือกมันจะมีการอักเสบหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็ใส่สำลีหรือผ้าก๊อซยัดเข้าไป เพื่อป้องกันการติดเชื้อเพิ่มเติม เรียบร้อยครับผม หลังจากนี้ก็อาจจะเป็นการจัดฟันหรือใส่รากฟันเทียม ก็แล้วแต่หมอจะพิจารณา หรือคุณบอกหมอก็ได้นะ รอดูกันที่อันนี้ครับ นี่คือนิวยอร์ก 500 ปีที่เขาเจริญเติบโตมา ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงมากมายระหว่างทางนะครับ ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นภาพจริงปะเนี่ย ใครรู้ฝากบอกด้วยอันต่อมาก็ยังอยู่กับฟันอยู่นะครับ อันนี้ก็คือการรักษารากฟัน คือเวลาฟันมันเน่ามันผุข้างในเนี่ย ก็ต้องรักษาประมาณนี้ ก็เสียวๆ เจ็บๆกันไป เวลาติดเหล็กจัดฟันเนี่ยทำกันยังไงครับ ขั้นแรกเปิดมาพี่รักษาฟันให้ดีกว่านี้นิดนึงนะ <laughs> ก็จะมีการฉีดยาชาครับ แล้วก็ถอนฟัน ฟันแซมนะครับ ผมก็เป็น หลังจากนั้นก็ติดกาว ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ติดเหล็กไป แล้วก็ใช้ยางดึง ลวดดึงเรียบร้อย สุดท้ายก็จะฟันสวยงาม ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเริ่มจากจุดนี้นะครับ ดูดีขึ้นได้ด้วยการจัดฟัน การเป็นประจำเดือนคือยังไง น่าจะประมาณนี้ครับ ไข่ก็จะไปตกแล้วก็เกาะอยู่ตรงขอบ หลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆไหลไปทีละแถบจนไข่ออกหมด เพื่อจะรอรอบใหม่ การตกของนิวเคลียร์ครับ เผยให้เห็นเป็นรูปร่างคล้ายๆเห็ด และการโตของตัวอ่อนผึ้งหรือตัวต่อพวกนั้น แล้วก็มุมภาพที่ฉายให้เห็นว่าถ้าเกิดดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งของดวงจันทร์ หน้าตามันจะออกมาเป็นประมาณไหน ก็ใครที่ฝันอยากจะเดินบนแหวนดาวเสาร์เนี่ยได้เวลาแล้วครับผม <laughs> ใกล้มากนี่คือคนที่กำลังจะกระโดดตึกนะครับ และมีหน่วยกู้ภัยมาช่วย อาจจะดูรุนแรงนิดนึง หลายคนอาจจะเริ่มขำ แต่ว่าจริงๆมันควรจะช่วยแบบนี้เนาะ เพราะว่ากล่อมเท่าไหร่เขาก็ไม่เชื่อแล้ว หลังจากนั้นก็ค่อยสงบสติอารมณ์ด้านล่าง นี่คือ safety ที่จะช่วยทำให้คุณรอดจากอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการตัดไม้ด้วยเลื่อยของคุณนะครับ ไอ้ที่พุ่งๆออกมาขาวๆเนี่ยคือตัวใยที่ป้องกันนะ ไม่ใช่ไส้ของคุณ โอเค <laughs> คนเห็นสีขาวแล้วตกใจดูมาถึงขนาดนี้คุณคิดว่าได้รู้อะไรใหม่ๆในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ นี่คือวิธีที่ กรดไหลย้อนทำงานนะหลายคนกินเข้าไปแล้วเฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนร้อนๆตรงทรวงอกเวลาเรากลืนเข้าไปเนี่ยครับมันจะมีกล้ามเนื้อที่อยู่หน้ากระเพาะของเรามันจะทำการปิดตัวแล้วจะเปิดก็ต่อเมื่อของไหลเข้าไปใช่ป่ะแต่ถ้ากรดทำงานผิดปกติเนี่ยมันจะเปิดกล้ามเนื้อตรงนี้แล้วน้ำกรดในกระเพาะเนี่ยมันจะไหลซึมขึ้นมาถ้าเรารู้สึกแสบร้อนนะครับเกิดจากความผิดปกติของกล้ามเนื้อด้านบนกระเพาะที่เห็นปิดๆอยู่นั่นแหละกินยาก็จะช่วยเวลายุงกัดทำไมคันๆแสบๆนี่คือภาพยุงครับที่กัดเข้ามาในหนังของคุณหลังจากนั้นมันจะปล่อยสารที่ทำให้เลือดไม่ค่อยจับตัวพูดง่ายๆก็คือดูดเลือดเข้าไปง่ายขึ้นน่ะอิ่มอร่อยเลยนะบางคนชอบรอให้ไปตัวอ้วนๆแล้วตบโป๊ะเลือดกระจุยฟินใช่ไหมซาดิสนะรู้ตัวไว้ด้วย <laughs> เพราะผมก็ทำลองดูนี่ครับนี่คือการรีดพิษงูดูนี่คือพิษนะครับเพื่อเอาไปทำเซรุ่มบางทีเขาเอาไปใช้ใส่ม้าหลายคนอาจจะไม่รู้นะแล้วม้าก็จะสร้างภูมิต้านทานมาแล้วก็มาฉีดให้เราและนี่ก็คือปลาดาวครับหลายคนบอกแพทริกน่ารักพอเห็นแบบนี้ไม่รู้จะรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่ามันค่อยๆเดินเหมือนตัวทากพยายามเดินกลับทะเลเอาจริงๆปะไม่ต่างจากปลาหมึกเลยนะความรู้สึกผมน้ำที่หยดบนดวงตาของคุณนะครับมันก็จะเคลือบไปทั้งตาเลยหลังจากนั้นคุณก็กระพริบทีนึง ปิ๊บแล้วก็พอดีเอาจริงหยดไปเยอะแค่ไหนแต่สุดท้ายก็ใช้แค่นิดเดียวมาดูวิธีการที่แมงมุมจับเหยื่อกันไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์อะไรนะครับแต่ว่าการจับแบบนี้คุณเหมือนเห็นคนจับปลาอะไรประมาณนั้นเลยสลิงกี้สลิงของเล่นเมื่อคุณปล่อยมันจะยังไม่ตกจนกว่าด้านบนจะลงมาทบมันอีกทีหนึ่งเรือมีขนาดใหญ่มากเมื่อสร้างเสร็จบนบกก็ต้องขนมันลงทะเลนี่คือวิธีการที่เขาใช้ไม่มีทางเลยครับที่คุณจะสร้างเรือกลางทะเลเพราะว่ามันต้องใช้สายไฟต้องใช้ความร้อนเป็นไปไม่ได้ต้องค่อยๆทิ้งลงไปแบบนี้นะครับและน่าทึ่งคือน้ำมันไม่ไหลเข้าไปเนาะคือเหมือนคำนวณมาดีอะถ้ากลืนหมากฝรั่งมันจะลงไปพันไส้เราไหมลองดูครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกลืนลงไปปกติเนี่ยมันจะย่อยสลายใช่ไหมแต่หมากฝรั่งมันย่อยไม่ได้สุดท้ายมันจะออกมาทางอุนจิของคุณหรืออาจจะไปเกาะอยู่ตามผังผืดผนังกล้ามเนื้อในท้องของคุณนะเวลาที่คุณกินยาหรือกลืนยาเนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในปากของคุณดื่มน้ำตามยาไหลลงมา ผ่านหลอดอาหาร ลงมาสู่กระเพาะเนี่ยกล้ามเนื้อที่ผมบอก ค่อยๆแตกสลายซึ่งเอาจริงทุกคนต้องขอบคุณตากล้องนะครับที่ถ่ายภาพนี้มาให้เราเห็นไม่งั้นเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลย <laughs> ตากล้องยังรอดอยู่หรือเปล่าบ้าบอหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าความกว้างใหญ่ของอวกาศคืออะไรเทียบจากรูปผู้หญิงคนนี้ถอยออกมาเราก็จะเห็นเป็นโลกของเรานะครับหลังจากนั้นเป็นกาแล็กซี่เป็นจักรวาลแล้วก็ซูมออกอีกทุกคนรู้ไหมว่ามันมีส่วนที่ใหญ่กว่าเรามากขนาดนี้และถึงแม้เราจะเห็นว่ามันใหญ่แค่ไหนหารู้ไหมว่ามันเป็นส่วนเล็กๆของอะไรบางอย่างเมื่อซูมออกมาสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเห็นเป็นเอกภพที่กำลังขยายอยู่ พูดไปแล้วเหมือนวิชาวิทยาศาสตร์แต่มันคือเรื่องจริงนะเมื่อคุณพลาดหั่นนิ้วตัวเองแผลเกิดขึ้นเซลล์เม็ดเลือดแดงกับเซลล์เม็ดเลือดขาวเขาก็จะพยายามมาปกป้องใครเคยดูอนิเมะเรื่องเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวก็น่าจะพอรู้อยู่หลังจากนั้นจะมีสารต่างๆครับเกล็ดเลือดหรืออะไรก็ตามเรียกรวมตัวเป็นเส้นใหญ่ที่มาเกาะคุมช่วงนั้นเพื่อรักษาแผลข้างในให้หายใครที่ชอบแกะแผล บ่อยครั้งก็จะเห็นว่ามันเป็นแผลเป็นเพราะว่าการซ่อมแซมของมันไม่สมบูรณ์ดีนี่คือภาพของคุณเวลาที่คุณขยี้ตาใช่ไหมครับมันขยับแบบนี้ใช่ เพราะงั้นเวลาขยี้ก็ระวังหน่อยนะครับมันเชื่อมกันไปหมดทั้งหัวเลยอะจักรยานสูง8เซนจะขับได้ยังไงอันนี้คือวิธีการที่เขาขับเยี่ยมจริงใส่ชุดแบบ safety 100% ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ <laughs> จริงเดินดีกว่าไหมจริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์ก็มีถุงลมด้วยนะครับลองดูอย่างคันนี้เมื่อชนถุงลมก็จะพองออกผมสงสัยแค่ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงและเขาก็ให้เห็นภาพว่ามันคือถุงลมที่อยู่ด้านใต้พอออกก็จะพรึบกันทั้งคุณเลยไม่ว่ามันดีนะครับลองมาดูกล้อง microscope ที่เอาผิวจากบนหน้าผากของคุณเนี่ยมาส่องกันครับหลายคนอาจจะเคยรู้เรื่องนี้กันมาบ้างแล้วว่าในเซลล์เนี่ยมันมีไรที่อยู่ตามผิวหน้าคือตามขนตรงเนี้ยจะมีเยอะมากนะครับก็จะเป็นตัวแบบนี้ถามว่ามันสร้างความลำบากให้กับร่างกายเราไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราต้องรับความจริงให้ได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บน ของเราขับรถไปเที่ยวต้องแวะปั๊มรู้หรือเปล่าว่าใต้ปั๊มมีอะไรมันคือถังเก็บแก๊สหรือน้ำมันที่เราใช้กันอยู่นี่แหละเวลาเขาไปเติมเขาก็เติมแบบนี้คุณคิดว่าจะปล้นน้ำมันเนี่ยคุณไม่ได้ปล้นที่หัวจ่ายนะครับคุณควรจะไปปล้นไอ้ถังที่อยู่ด้านล่างเครื่องล้างจานทำงานยังไงนี่คือกล้อง GoPro ที่ติดไว้ด้านในนะครับอาจจะดูเหมือนไม่สะอาดแต่มันกินเวลานานมากๆก็ค่อยๆสุ่มๆยิงมั่วๆให้พอโดนคราบทั้งหมดออกก็จะเรียบร้อยด้วยความสะอาดออกมาหอมฟุ้งไม่ต้องเปียกมืออีกด้วยการยิงออกไปของกระสุนครับดูช้าๆชัดๆมันจะมีหมุดให้ตอกดันขึ้นมาปุ๊บยิงแปะ gunpowder ก็ระเบิดตึ้ม หัวกระสุนก็พุ่งออกไปไปสู่เป้าที่คุณเล็งเอาไว้ไม่รู้ใครแต่ว่าอาจจะเป็นเป้าซ้อมยิงไงกว่าแผลจะหายมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่คือภาพ time-lapse ของการแผลหายครับสังเกตดีๆแผลจะค่อยๆนูนขึ้นมาและเนื้อก็ยังมีความแดงอยู่ด้านบนมันอาจจะหายจริงแต่ข้างในก็จะมีความเจ็บช้ำจึงเกิดอาการที่ว่าทำไมแผลหายนานแล้วยังรู้สึกเจ็บด้านในอีกไม่รู้ใครเคยเป็นหรือเปล่านี่คือการที่ยีราฟกินหญ้าครับอาจจะดูน่ารักนิดนึงแต่ว่าทำไมเราต้องปล่อยให้ยีราฟกินหญ้าแบบนี้ด้วย <laughs> มันดูจะขัดกับหลักการของสิ่งมีชีวิตยังไงก็ไม่รู้ก็เป็นความลำบากที่ยีราฟรุ่นก่อนหน้าสร้างขึ้น <laughs> น่ารักเหมือนโดดตบหลายคนอาจไม่รู้ว่าเข็มสักทำงานยังไงเคยเห็นแต่แบบตื้อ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 แล้วก็มีเสียงใช่ไหมนี่คือการยิงของเข็มและปล่อยมาพร้อมกับน้ำหมึกจึ๊กจึ๊กจึ๊กฝังไปในเซลล์เม็ดสีของเราก็จะเกิดเป็นสีสันที่สวยงามแล้วก็ลายที่คุณชอบและสุดท้ายครับคือการไหลของเหงื่อบนนิ้วของคุณไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนมันก็จะค่อยๆซึมมาประมาณนี้เพื่อเป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิในร่างกายของคุณประมาณนี้ครับผมกับคลิปวิดีโอที่เหมือนเป็นความลับจักรวาลหรือเรื่องง่ายๆที่คุณอาจจะเพิ่งมามองเห็นในวันนี้ยังไงก็ตามนะครับถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคนเหมือนเดิมไม่นานนะครับ